เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง KinCho Studio เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนการทำกราฟ Equalizer ของดนตรีหรือว่าเพลงนั่นเองนะครับ ก็วิธีง่ายๆเริ่มต้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ musicvid.org ตัวนี้นะครับ ลิงก์ตัวนี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะพิมพ์มาก็ได้นะ หลังจากนั้นนะครับผมเลื่อนลงมานะ ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ เลือกว่าต้องการกราฟแบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเป็นกราฟแบบแท่งแล้วกันนะครับ ผมจะขึ้นลงแนวตั้งแนวดิ่งเนาะ ก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวเว็บเขาจะถามหาเพลงนั่นเองนะครับ ก็กดโหลดไฟล์ from computer นะครับ แล้วก็เราก็ทำการ อัพเพลงที่เรามีนะครับ ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้เลือกเพลงของผมใส่เข้ามาแล้วนะครับลองกด play ดูนะครับ สังเกตที่หน้าขวามือนะครับเขาจะมีกราฟนะครับ แล้วก็มีพวก example text อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลบออกได้นะครับ โดยการนะครับ มากดที่คำว่า extra text ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการลบตัวอักษรตรงนี้นะครับ ลบนะครับ song text นะครับ ตัวนี้ก็ลบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ artist text ตัวนี้นะครับ ก็ลบเหมือนกันนะครับ แล้วจะได้มาคำว่า spectrum ครับ spectrum ตรงนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับคำว่า color นะครับ เพื่อนสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการ ตัวกราฟเนี่ยสีอะไรนะครับ อย่างผมขอเป็นสีฟ้าๆหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนพวกนี้ดูนะครับลองกดเล่นเพลงด้วย ตัวนี้ก็ลองเลื่อนดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขยายความใหญ่ของกราฟนะครับ จะได้เห็นชัดขึ้น ตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆปรับแต่งจน เสพสมอารมณ์หมายนะครับ ได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่เป็น 0.85 นะครับผม 0.95 ก็ได้นะครับ มันก็จะมาอยู่เป็นอันข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวกราฟิกนะครับ จุดๆข้างหลังพวกนี้นะครับ เอาออกโดยการ ที่เพื่อนๆมาคำว่าอันที่2นะครับ particle นะครับผม แล้วก็ติ๊กออกให้หมดเลยนะครับ ติ๊กถูกนะครับ ออกให้หมดนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กราฟแล้วนะครับผม กราฟ equalizer นะ ตอนนี้ของผมมันทะลุสูงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมานะ ปรับที่ตัวนี้นะครับ bar height ตัวนี้นะ ประมาณนี้กำลังดีนะครับ เมื่อต้องการได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ กดคำว่า export นะครับ แล้วก็ start encoding ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น frame FPS นะครับ ผมเอาที่ 24 แล้วกันนะครับ มันจะดูสบายตานะครับ ตัวนี้ก็เป็น preset นะครับ เอาเป็น ultra fast ไปเลยนะครับ จะได้ ออกมาเร็วๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ start encoding นะครับ นี่ก็ถามว่าแน่ใจใช่ไหม กด export เลยนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็รอจนมันเป็น 100% นะครับ เอาละครับ หลังจาก render เสร็จนะครับผมก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ แสดงในโฟลเดอร์นะ จะได้ตัวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการนะครับ โยนเข้ามาใน โปรแกรม Wondershare เลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นมานะครับ ผมให้เพื่อนๆลากขึ้นไปก่อน1 layer นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆก็เตรียมพวกภาพอะไรเข้ามาเลยนะฮะผมที่เราจะทำเพลงกันนั่นเองนะครับทีนี้ก็เพื่อนๆก็เอาภาพที่เตรียมไว้มาใส่ได้เลยนะครับ กราฟที่เราได้มานะครับ ผมให้เพื่อนๆไปที่ Compositing นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ไปคำว่า Screen นะครับ แล้วก็กดโอเคนะ จากนั้นลอง play ดูนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆนะครับ ปรับตามความต้องการเลยนะครับ ว่าต้องการให้มันใหญ่เล็กอะไรยังไงนะครับ ผมก็จะปรับ ประมาณนี้นะครับ ผมขอใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ทำอะไรแล้วขออลังการไว้ก่อน ปรับตัวนี้ก็ตามความเหมาะสมนะครับผม นี่เราใหญ่ไปหน่อยนะครับ ย่อลงมานิดนึงนะ โอเค โอเค เอาละครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ เอาละครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆ เพียงเท่านี้เราก็ได้กราฟ audio ตามเสียงแล้ว ตรงนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ว่าต้องการจะใส่ตรงไหนอะไรยังไง ก็ปรับเปลี่ยนตามความต้องการเลยนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ต้องการให้ผมสอนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ เราจะทำ YouTube แล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ผมก็จะทำการสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอเทคนิคต่างๆ มากมายนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
In the trap, right?